สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการอยู่อย่างพอเพียงนะครับทางสถานีโทรทัศน์อิสระธรรม PSI สองสามห้า นะครับก็ติดตามได้เป็นประจำทุกตั้งทุกวันนะครับตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ เก้านาฬิกาถึง สิบนาฬิกานะครับวันนี้ก็เป็นรายการสดกันเช่นเคยที่วัดอ้อน้อยจังหวัดนครปฐมนะครับช่องทางติดตามรับชมนอกจาก PSI สองสามห้า แล้วก็ยังมี ดับเบิลยู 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 ดอท อิสระธรรม ดอท คอม นะครับก็สามารถชมผ่านอินเทอร์เน็ตได้เช่นเดียวกันหรือท่านผู้ชมที่ดูรายการแล้วอยากจะแสดงความคิดเห็นนะครับก็สามารถส่ง เอส เอ็ม เอส นะครับมาแสดงความคิดเห็นหรือฝากคำถามกันได้นะครับพิมพ์ บี บี เว้นวรรคตามด้วยข้อความส่งมาที่ สี่หกสี่ สองสองสามสาม นะครับแน่นอนเลยทีเดียววันนี้ก็จะมาพูดคุยกันในเรื่องของข่าวสารสะท้อนมุมมองในแนวทางของธรรมะโดยหลวงปู่พุทธอิสระพวกเรามาน้อมใจกันกราบนมัสการหลวงปู่พุทธอิสระครับกราบนมัสการท่านครับ
เจริญธรรมเจริญสุขท่านสาธุชนพุทธบริษัทผู้รับชมรายการ อยู่อย่างพอเพียง ในช่อง อิสระธรรมสถานีอิสระธรรมช่องสองสามห้า คุณก้องเกียรติพุทธรกิจผู้ดำเนินรายการ วันนี้ สองสามห้านี่เห็นว่าหวยออกอ่ะ
ก็เห็นโปรดิวเซอร์บอกว่า เลขท้ายสองตัวล่างสามห้าแฟนรายการช่องอิสระธรรมไปตามซื้อถูกกันเยอะแยะเลยฮะ
อะไร แสดงว่าบรรดาช่างกล้องกับโปรดิวเซอร์ก็คงจะรวยพอที่จะทำบุญเดือนนี้ได้แล้ว
โอ้ ก็เป็นเทศกาลบุญจริงๆนะครับชั่วโมงนี้
อ่าใช่ใช่ใช่เพราะว่ามันเป็นช่วงเทศกาลเข้าพรรษาไง
ครับพอมีโชคนี่ก็ต้องทำบุญ ครับ
เออ ก็ถูกหวยกันแล้วใช่ไหมล่ะ เอออย่างนั้นก็เดี๋ยวเดือนนี้ก็เอาสักคนละสามพัน
อ๋อครับก็อนุโมทนานะครับสาธุนะครับสำหรับโปรดิวเซอร์
ก็พิธีกรด้วยไหม
ครับยินดีครับเดี๋ยวเพราะงวดไม่ได้แทงครับ
พิธีกร เออ
เดี๋ยวงวดหน้าขอเจ๋งๆนะครับ
พิธีกร
ก็เป็นช่องทางที่ติดตามกันได้ทุกวัน
เอางวดหน้ามันอาจจะกลับเราก็ได้
อ๋ออ๋อครับได้ครับ
เออ
เป็นช่องทางที่สามารถรับชมได้ผ่านทางจานดาวเทียม PSI นะครับก็ท่านผู้ชมที่ชมกันอยู่ก็ก็มีหลายท่านโทรเข้ามาสอบถามเหมือนกันว่าออกอากาศเมื่อไหร่เพราะเมื่อวานผมออกจากรายการมีคนโทรมาถามเหมือนกันบอกอ้าว
อะไรก็ออกกันมาตั้งนานแล้ว
มีรายการด้วยเหรอ ใช่ก็คือบางคนไม่ทราบครับก็เลยเดี๋ยวอีกหน่อยคงจะลองประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทางอื่นด้วยนะครับเพราะดาวเทียมเดี๋ยวนี้มีเป็น
อืม
สองสามร้อย ช่องนะครับ
อืม
ก็ใครที่อยากจะรับฟังธรรมะข่าวสารหรือความเคลื่อนไหวของหลวงปู่พุทธอิสระแนวทางการ
มันดูได้มันดูได้ช่อง ช่องทางเดียวเหรอมันมีช่องทางอื่นดูไหม
สองช่องทางครับก็คือทางเว็บไซต์ด้วยครับ
อ่า
ธรรมะอิสระ ดอท คอม นะครับซึ่งตรงนี้ก็ดูได้ทั่วโลกเลยนะครับเพียงแต่ว่าต้องไปค้นหาหรือว่าไป search คำว่าอิสระธรรมก็ได้
วันหลังคงจะต้องหาวิธีแปลเป็นภาษาอังกฤษให้ชาวโลกเขาดูมั้ง
ครับได้ครับสำหรับวันนี้ก็เป็นวันที่สิบเจ็ดฮะกันยายนก็
ฮะ ก็ดูหน้าช่างกล้องกับโปรดิวเซอร์นี่ก็จะเป็นนักเรียนนอกทั้งนั้นเลย
ครับวันนี้เราทีมงานระดับนานาชาติเลยนะฮะ
ไม่บ้านนอก
บัตรอ๋อนะครับ <laughs> ก็เออ <laughs> ยิ้มกันใหญ่เลยนะฮะ ก็ สำหรับ
ไปไม่เป็นเลย ไปไม่เป็น
<laughs> ว่าจะเข้าเรื่องเอ๊ะเดี๋ยวหลวงปู่ส่งคิวให้กับทีมงานหมดเลยนะฮะ
เออ
เอาขายของก่อนแล้วกันนะฮะสำหรับผู้สนับสนุนรายการนะครับก็ น้ำดื่มตราน้ำใจนะครับซึ่งก็หาซื้อได้หรืออุดหนุนได้ที่มูลนิธิธรรมอิสระแล้วก็เครื่องดื่มสมุนไพรตราสบายดีนะครับน้ำดื่ม ตราน้ำใจน้ำสะอาดน้ำมีคุณภาพน้ำใจน้ำที่ใครๆก็ต้องการช่วยทำให้ร่างกายสดชื่นผลิตภัณฑ์ผลิตจากธรรมชาติแล้วก็ติดต่อที่ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ สาม เก้า หนึ่ง เก้า สาม เก้านะครับแล้วก็น้ำสมุนไพรตราสบาย ดื่มสดชื่นดื่มสบายคลายโรคมีสรรพคุณมากมายเช่นแก้ร้อนในดับกระหายลดน้ำตาลในเลือดละลายไขมันช่วยบำรุงไตบำรุงเส้นเอ็นขับปัสสาวะระงับอาการอ่อนเพลียและคลายเครียดช่วยลดความดันปรับสมดุลธาตุทั้งสี่ช่วยให้ร่างกายสดชื่นยิ่งขึ้นไม่มีน้ำตาลเป็นส่วนผสมไม่ใส่วัตถุกันเสียและไม่เจือสีกลิ่นสังเคราะห์ศูนย์ แปด เก้า เก้า สอง สี่ สี่ เจ็ด ศูนย์ หก นะครับก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีๆที่จะมาดูแลสุขภาพท่านผู้ชมเกี่ยวกับเรื่องของคนที่สนใจในเรื่องของสุขภาพแล้วคิดว่าอยากจะมีผลิตภัณฑ์ดีๆเข้าไปแล้วก็นำมารายได้ในการขับเคลื่อนในการทำสื่อธรรมะของมูลนิธิธรรมะอิสระนะครับ วันนี้ก็เป็นเมื่อวานนะครับเป็นวันแรกที่ รัฐมนตรีหลายท่านก็เข้าทำงานแต่มีท่านหนึ่งก็คือพลเอกดาว์พงษ์รัตนสุวรรณนะครับเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็ได้ออกมาพูดถึงการนโยบายที่จะเอาจริงเอาจังเกี่ยวกับกรณีที่มีการบุกรุกป่าเขตอุทยานซึ่ง เป็นนโยบายที่พลเอกประยุทธ์เนี่ยหัวหน้าคสชเนี่ยได้พูดไว้ตั้งแต่แรกว่าต้องการที่จะเข้าไปดูแลพื้นที่ป่าไปฟื้นฟูป่าแล้วก็
ทวงคืนผืนป่า
ครับให้กับธรรมชาติให้กับสังคมเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยจะเห็นว่าพื้นที่ป่าเนี่ยถูกทำลายไปเรื่อยๆ
ที่จริงมันก็น่าจะถูกต้องแล้วนะเพราะว่าป่าไม้เนี่ยมันเป็นสมบัติของกลางมันเป็นทรัพยากรธรรมชาติของคนไทยทุกคนมันไม่ใช่สมบัติของใครคนใดคนหนึ่ง ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ย มีคน แค่กระหยิบมือหนึ่งหรือว่าไม่กี่กลุ่มที่เข้าไปยึดถือครองป่าไม้ซึ่งมันเป็นสมบัติของคนทั้งชาติจนกระทั่งทำลายสภาวะแวดล้อมทำให้บรรยากาศโลกร้อนทำให้น้ำแล้งทำให้น้ำท่วม ทำให้ความสมดุลทางธรรมชาติแล้วก็ชีวภาพมันหายไประบบ สมดุลทางธรรมชาติเนี่ยมันมันจะต้องประกอบไปด้วยต้นไม้ใบหญ้าป่าไม้น้ำน้ำตกลำธารอากาศแล้วก็สัตว์ป่าแต่เวลานี้มันขาดหายไปมันเหลือแต่เขาหัวโล้นๆแล้วก็มีไร่ ไร่ข้าวโพดมีไร่เอ่อ เอ่อมีสวนยางมีสวนลำไย มีสวนปาล์มเข้าไปแทนที่ซึ่งไอ้ระบบชีววิถีซึ่งมันควรจะต้องเกื้อกูลซึ่งกันและกันมันไม่มี
อืม
พอมันไม่มีแล้วเนี่ยไอ้ยางไอ้ปาล์มเนี่ยมันเป็นพืชที่หากินหน้าดินมันไม่ได้สามารถอย่างลึกลงไปพอฝนตกลงมาเนี่ย มันไม่มีฉนวนดึงน้ำลงแผ่นลงใต้ดิน
ครับ
น้ำมันก็จะบ่าอยู่แต่บนพื้นดินแล้วมันก็นำพาเอาชะเอาหน้าดินลงไปถล่มทับ แม่น้ำลำคลองให้ตื้นเขิน
อืม
ทีนี้เมื่อน้ำแม่น้ำลำคลองมันตื้นเขินน้ำมันก็จะบ่าไปทั่วแผ่นดินทีนี้ก็นำมาซึ่งน้ำท่วมคนถล่ม
อืม
เพราะฉะนั้นทั้งหมดเนี่ยมันจะต้อง เอาคนที่บุกรุกป่ามารับผิดชอบ
อืม
ที่จริงเมื่อไรที่มี น้ำท่วมน้ำบ่า ดินถล่มภูเขาทลาย แล้วก็เกิดน้ำแล้งเนี่ยนะ ศาลจะต้องพิพากษาให้เอาผิดกับคนที่บุกรุกป่านะ
ครับ
เพราะคนบุกรุกป่าเนี่ยเป็นต้นเหตุ
อืม
แล้วคนบุกรุกป่าเนี่ยไปปลูกพืชเศรษฐกิจอย่างเช่นยางเช่นปาล์มซึ่งเวลานี้เป็นเรื่องน่าปวดหัวของ ของรัฐบาลนี่นะฉันเขียนไว้ใน
ครับ
เฟซบุ๊ก ว่าถ้าคุณประยุทธ์อยากจะให้ยางราคาถูกไอ้ราคาแพงเนี่ยไม่ยากเลย ยึดคืนผืนที่ป่าทั้งหมดที่ชาวบ้านหรือว่าในทุนไปบุกรุกปลูกยางเนี่ยนะ เอาคืนได้หมดเลยที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์เนี่ย
อืม
แล้วยางที่มันจะขายได้ราคาที่เหลือน้อยจำนวนจำกัดเนี่ยมันก็จะขายได้ราคาแพงได้เอง
อืมคือเพราะลดปริมาณจำนวนยางที่มันเกิน
ที่จริงเนี่ยไอ้หน่วยงานที่ต้องรับผิดชอบก็คือกรมกรม ส่งเสริมการปลูกยางเนี่ยนะ
ครับ
ไอ้กรมนี้แหละตัวตัวร้ายเลยแหละอาจจะเป็นหน่วยงานเอกเทศหรือหน่วยงานเอกเขาเรียกว่าอะไรองค์กรอิสระที่ทำหน้าที่สนับสนุน ส่งเสริมยางส่งเสริมราคายางแล้วก็ส่งเสริม
อาชีพของเกษตรกรปลูกยาง
อาชีพของ เรื่องการปลูกยางอย่างเดียวเนี่ยนะ ตอนช่วง รัฐบาลทักษิณ หน่วยงานนี้ก็กลายเป็นเครื่องมือของเขา
อืม
มาสนับสนุนดึงคนให้ไปปลูกยางตอนนี้เวลานี้เนี่ยมันเกินกว่าล้านไร่แล้วมันกลายเป็นสองล้านไร่แล้วสองล้านกว่าจะสามล้านไร่แล้ว จนกระทั่งยางจากราคาร้อยบาทเหลือราคาหนึ่งสี่สิบบาท
อืม
เศษยางก็ประมาณยี่สิบห้าบาท จากที่เคยได้กำไรก็กลายเป็นจนขาดทุนแล้วก็เป็นหนี้เป็นสิน
ครับ
ของมันมีมากคนใช้มีน้อยก็เป็นธรรมชาติเพราะงั้นอยากจะทำให้ของมีน้อยแล้วก็ราคาแพงทำงานน้อยแต่ได้ตังค์มากเรื่องไม่ยากก็แค่ลดพื้นที่ปลูกลง แล้วพื้นที่ไหนที่มันผิดกฎหมายไม่ถูกต้องก็เอาคืนให้หมด
ครับ
เท่านี้จบ
อืมพูดถึงเรื่องของ
ยังมีเยอะแยะไปคุณตอนที่ฉันไปปลูกป่าเมืองกาญเนี่ยนายทุนใหญ่ระดับ เป็นเป็นเป็นอาเซียนะเป็นริ้วเป็นเจ้าพ่อเลยนะไปปลูกยางในบริป่าในเขาเนี่ยต้นเกือบเกือบเท่าเท่าเสาเนี่ย
อืม
ที่ไม่ใช่มีเอกสารสิทธิ์อะไรเลย
เข้าไปบุกรุกทำ
ไปบุกรุกปลูกไปปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วป่าไม้ไปยึดยึดก็ยังไปยกให้นายทุนกรีดต่ออีก
ปลูกยาง
เพราะอ้างว่าไปขอเช่า คือมันมีวิธีการฉ้อฉล
ครับ
พอหลังจากป่าไม้ยึดแล้วแทนที่จะไปตัดฟันทิ้งไม่ตัดไม่ฟันทิ้ง
สวนต่อ
ก็ไม่ใช่ก็คือ เอ่อพอป่าไม้ยึดปุ๊บนายทุนรู้เข้าว่าป่าไม้ยึดคดียังไม่ถึงที่สุดหรือที่สุดแล้วก็ตามทีไอ้นายทุนนี้ก็ไปทำเรื่องขอเช่า ขอใช้ประโยชน์ขอใช้ประโยชน์แล้วก็กรีดยาง ไม่รู้ว่าป่าไม้มีส่วนแบ่งได้ด้วยหรือเปล่า
แทนที่จะคือวัตถุประสงค์เพื่อจะ ตัดโค่นออกเพื่อมาปลูกป่า
เอาคืนมาเพื่อปลูกป่า
แต่ก็ยังปล่อยให้เป็นเป็นป่าสวนยางแล้วก็
เป็นผืนเอ่อเป็นป่ายางอยู่
หาประโยชน์จากน้ำยางซึ่ง
เออแล้วก็คนที่ไปบุกรุกก็ยังหาประโยชน์กับน้ำยางอยู่เพราะฉะนั้นในยางที่ที่ปลูกในที่เอกสารสิทธิ์เนี่ย มันก็จะต้องโดนดึงราคาให้ฮวบลงไปเพราะว่าไอ้ยางที่ไม่ได้ปลูกในที่ที่มีเอกสารสิทธิ์เนี่ยมันมีจำนวนมากกว่าไอ้ยางที่ปลูกในที่ที่มีเอกสารสิทธิ์
ครับ นี่คือ
งั้นคนที่ปลูกยางในที่ดินที่มีเอกสารสิทธิ์เนี่ยควรจะต้องมาเรียกร้องให้ ลดลดที่ดินปลูกยางที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์หรือว่านอกโควต้าเนี่ยออกไปให้หมด
ครับ
แล้วก็รัฐบาลควรจัดโควต้า
อืม
ถ้าจะแก้ปัญหายางเลยนะ
ครับ
ควรจะจัดโควต้าแบบอ้อยอ่ะ ถ้าจัดโควต้าแล้วอ้อยมันก็ไม่ไม่เพิ่มขึ้นแต่ว่าไอ้โควต้านี่มันก็ไม่ดีเหมือนกันเพราะว่าไอ้ไอ้เจ้าของโควต้าเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะไปกดราคาชาวสวน
อืม
เพราะฉะนั้นกระบวนการจะแก้ปัญหายางเนี่ยการทวงคืนผืนป่าเป็นเรื่องดีแล้วต้องทวงให้หมดทุกทุกภาคส่วนไม่ใช่ทวงเฉพาะชาวบ้านตาดำๆคนยากคนจนส่วนคนมีอันจะกินพวกนายทุนพวกเจ้าพ่อพวกนักการเมืองนี่ปล่อยให้เป็นไปอย่างนั้นอย่างนั้นไม่ใช่
อืม
แล้วก็มันมีข่าวอีกข่าวนึงว่าเอ่อ เด็กนักเรียนเยาวชนไปไล่ยิงกันตายอะนะจับได้เป็นสิบสิบคนเนี่ยนะ
ครับ
คนพวกนี้จริงๆแล้วเนี่ยไม่ยากเลยนะคุณทวงคืนผืนป่ามาแล้วลองลองระดม ระดมเด็กๆพวกนี้ พวกอาชีวะทั้งหลายเนี่ยนะ ซ่านักมีกำลังเยอะนักเนี่ยเอาต้นไม้ไปคนละร้อยต้น
ครับ
ไปขึ้นเขาไปปลูกป่า
ปลูกป่าเออดีเหมือนกันพอดีหลวงปู่ก็มีโครงการปลูกป่า
เอาจริงๆฉันเคยชวนนะเคยบอก
<laughs> รับรับรับคนที่เป็นแรงงานมาช่วยกันปลูกป่า
บอกผู้พิพากษาบอกบอกรองปลัดกระทรวงด้วยซ้ำบอกบอกรองปลัดกระทรวงสาไอ้ยุติธรรมด้วยซ้ำ
อืม ครับ
คุณธวัชไทยใจไทยธวัชชัยไทยเขียวเนี่ย
อืม
บอกว่าถ้าอยากจะแก้ปัญหาเด็กตีกันนักเรียนทะเลาะกันเนี่ยพวกนี้มีกำลังมากมีแรงมากมีเวลาเยอะมากก็เอากำลังเอาแรงเอาเวลาเยอะๆเนี่ย แจกต้นไม้ไปคนละห้าร้อยต้น
โอ้โห <laughs> ทั้งเทอมเลยนะ
อ้าวก็ไม่รู้แล้วก็มีแรงเยอะนี่ไปเลยนู่นเขานู่นเลย
ครับ เออ
อย่าไปที่ราบด้วยเพราะพวกนี้ถ้าที่ราบมันง่ายไปไงขึ้นเขาเลย
ครับ อ่าร้อน
แล้วปลูกให้เห็นเห็นเลยแล้วก็ครูก็ไปเดินจด
ๆอืม
อาจารย์ก็ไปเดินจดเดินสำรวจ ถ้าปลูกครบห้าร้อยต้นแล้วก็ถือว่าผ่านขั้นที่หนึ่งละ
อืมพูดถึงเรื่องของการการเข้าไปคลองสิ
ยังไม่จบถ้าผ่านขั้นที่สองปุ๊บแล้วถ้ายังซ่าอีกก็ลอกท่อทีนี้
ครับ <laughs> ไปช่วยทำความสะอาดคลอง
อ่ะท่อ
ท่อ
อ่าท่อก่อนท่อน้ำทิ้งก่อน
อ๋อเหมือนทางกรมราชทัณฑ์เขาเอาคน่
อ่าใช ก็ใช้พวกนี้ช่วยกันลอกท่อ
นักโทษไปทำใช่ไหมฮะ ให้
ลอกท่อเก็บขยะกวาดถนน
ไปบริการสังคม
ทำความสะอาดลานวัด ดูแลคนแก่คนเฒ่าเด็กผู้หญิง เเดินทางหรือไม่ก็ข้ามถนน อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เมื่อก่อนนี้ฉันเห็น มีลูกเสือมา เป่านกหวีด
อ่า
กัน
ครับโบกจราจร
ช่วยเขาเรียกว่าอะไรผู้ช่วยจราจรนะนะเดี๋ยวนี้ไม่มีละ
ครับ
เพราะเด็กมันก็เลยใช้เวลาว่างมันไม่เป็นประโยชน์ไงแต่ถ้าหากว่าฝึกให้เขาได้ได้มีจิตสาธารณะรู้จักเสียสละเนี่ยเขามีงานทำที่เป็นประโยชน์นะเขาไม่มาคิดที่จะทะเลาะกับใคร
และเป็นคนที่มีคุณภาพ อืม
มันทำให้ให้สังคมมันดูดีในในสายตาของชาวโลกแล้วก็วิถีทางของ ของปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นในการทะเลาะวิวาทบาดหมางมันก็จะลดลงไป
อืม
นี่เราไม่ค่อยมองเรื่องพวกนี้เพราะครูเองเนี่ยตัวตัวร้ายตัวสำคัญแหละเพราะว่าถ้าทำเรื่องกิจกรรมพวกนี้ขึ้นมาครูเนี่ยอาจจะต้องไปเหนื่อยไง
ครับ
ครูเลยปัสสาวะเฉพาะตัวแหละตัดปัญหาให้พ้นพ้นไปก็เออตัวใครตัวมัน
อืม
ไม่สนใจซึ่งจะแตกต่างจากครูสมัยก่อนนะถ้ามีใครมีซ่ามีปัญหาเนี่ยเดี๋ยวได้มากวาดลานโรงเรียน
ครับ
ตัดหญ้าบ้าง
อืม
ล้างส้วมบ้างเก็บขยะบ้าง
อืม
แต่สมัยนี้ไม่อะลุงพันลงรับทำหมด
อืม
แล้วก็ครูก็ไม่ค่อยสนใจที่จะไปกำกับดูแล
อืม
ปล่อยให้เป็นไปตามยถากรรม
ก็เลยไปสร้างปัญหาสังคมขึ้นมา
อืมงั้นถ้าจะแก้ปัญหาสองเรื่องนี้นะคุณดาวพงษ์ลองเสนอกระทรวงศึกษาธิการนะนะจับมือกันนะระหว่างกระทรวงศึกษาธิการกับกระทรวงธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ย เอาคนที่มีมหาศาลในกระทรวงศึกษาธิการนี่มี power มีกำลังเยอะมากนี่นะ มีแรงเยอะนี่นะ เอาไปช่วยกระทรวงธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
อืมทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมไปช่วยรณรงค์เรื่องของการสิ่งแวดล้อมสร้างสุขภาวะที่ดี
เออ จิตปลูกป่า ล้างท่อลอกท่อกระทรวงสาธารณสุขเข้ามาร่วมด้วยก็ได้
อืม
ล้างท่อลอกท่อกวาดถนนเก็บขยะทำความสะอาดวัด ดูแลสิ่งแวดล้อม แล้วก็เอ่อเป็นเจ้าหน้าที่อาสาสมัคร การพิทักษ์รักษาทรัพยากร
ครับ
ตั้งองค์กรขึ้นมาเลยคุณดาวพงศ์ตั้งองค์กรขึ้นมาเจ้าหน้าที่อาสาสมัครพิทักษ์รักษาทรัพยากรก็เอาเด็กพวกนี้มา
ครับ อืม ตรงนี้ก็จะทำให้เขานั้นได้เรียนรู้การ
มันภูมิใจที่จะดำรงอยู่แล้วก็มีเราก็ถือโอกาสเขาเรียกว่าอะไรถ่ายทอดหรือว่าส่งมอบมรดกทางวัฒนธรรมและความ
การ ใช้ชีวิตให้เป็นประโยชน์
ความอนุรักษ์ธรรมชาติให้กับเขาด้วย
ครับ
เขาโตขึ้นเขาจะได้รู้สึกรักธรรมชาติแล้วก็รู้สึกภาคภูมิใจว่าเออเนี่ยป่านี้นะพ่อไปปลูกมานะ เออแม่ไปปลูกมานะไปช่วยกันคนละไม้คนละมือแล้วทำให้เกิดมรดกในยุคปัจจุบัน
ครับ กลับมาเรื่องเรื่องของการบุกรุกป่าครับหลวงปู่เพราะว่ามีข่าวที่เกี่ยวข้องก็คือว่ามีมันมีคดีที่เกี่ยวข้องกับการบุกรุกป่า โดยเฉพาะที่ภูเก็ตเนี่ย
อือ
เขาบอกว่าเป็นระดับข้าราชการระดับสูงในจังหวัดภูเก็ตเนี่ย มีส่วนในการบุกรุกป่า แล้วก็มีหลักฐานพยานชัดเจนและอยู่ในช่วงของการดำเนินคดี คืออันนี้อาจจะเป็นตัวอย่างตัวอย่างหนึ่งที่ ข้าราชการเนี่ยเข้าไปถือครอง หลังจากนั้นเนี่ยใช้ กรรมสิทธิ์ของการเป็นข้าราชการเนี่ยออกเอกสารสิทธิ์ แล้วก็เอาเอกสารสิทธิ์ไปขายต่อ หรือออกโฉนดแล้วไปขายต่อแล้วสร้างมูลค่าอย่างเงี้ยไร่ตั้งตั้งกี่ล้านเนี่ยตั้งเอ่อ รู้สึกไร่ละ หลายล้านบาทนะฮะหลวงปู่มากกว่าห้าหมื่นไร่ทั่วประเทศ ซึ่งเป็นปัญหาส่วนหนึ่ง
คุณในในที่ที่เมืองกาญเนี่ย ที่สังขะเนี่ยนะ
ครับ
เออฉันไปปลูกป่าในแปลงที่ฉันไปปลูกเนี่ยเป็นแปลงที่ในอำเภอเป็นคนไปยึด
ครับ
คือคือคือไปออกเขาเรียกว่าอะไรเอ่อบุกรุกแล้วก็เอาไปขายให้นายทุน
อืม
และนายทุนนั่นก็เป็นอดีตนายทหาร มือสุดท้ายเนี่ยเป็นอดีตนายทหาร
ครับ
ซื้อเอาไว้และไอ้ตอนขายเนี่ยในอำเภอที่ขายไปเนี่ยขายให้นายทุนเป็นทอดๆเนี่ยขายครั้งแรกเนี่ยรู้สึกจะประมาณยี่สิบกว่าล้าน
อือหือ
ที่ประมาณสักสามสี่ร้อยไร่
ครับ
เนี่ยเป็นเขาทั้งนั้นไม่ได้เป็นที่ไม่ได้เป็นที่ที่โล่งแจ้งเป็นป่าเป็นเขาทึบแต่สุดท้ายก็กลายเป็นที่โล่งแจ้งบุกรุกกันเข้าไป
อย่างที่เขาใหญ่เนี่ยก็มีอย่างทางรีสอร์ทที่บุกรุกกันทั้งนั้นเลยเป็นที่อุทยานทั้งนั้นคือเป็นรีสอร์ทขึ้นเต็มไปหมดเลย
เพราะฉะนั้น ก็ ปัญหาก็คือเจ้าหน้าที่บ้านเมืองทำมีส่วนร่วมในการที่ที่ได้ผลประโยชน์ได้รับผลประโยชน์ทำเอาหูไปนาตาไปไร่แล้วก็ปล่อยให้มีชุมชนเข้าไปก่อตั้งก็เป็นเรื่องดีที่ทางราชการโดยรัฐบาลคุณประยุทธ์จะจัดการเรื่องนี้ให้มันจริงจังสักทีถ้าพ้นจากรัฐบาลนี้แล้วเนี่ยจะไปรอรัฐบาลเลือกตั้งนะไม่ไม่มีสิทธิ์ทำได้
ตั้งเป้าหมายไว้ที่ห้าหมื่นไร่ภายในสามเดือน ปู่ว่าเป็นไปได้
ห้าหมื่นไร่เหรอตอนนี้เขาจับได้ก็ประมาณสักร่วมเป็นแสนไร่แล้ว
อื
เฉพาะที่เชียงใหม่อย่างเดียวนะที่ฉันได้รับรายงานก็ประมาณ หมื่นสามพัน ไร่นะ
ครับ สำคัญคือกระบวนการยุติธรรมต้องต้องพอพยานหลักฐานชัดเจนเนี่ยต้องรีบสรุปแล้วก็ดำเนินการเพราะถ้าเกิดรอหมดอำนาจรัฐบาลชุดนี้ไปผมเกรงว่าจะกลับไปสู่วนวังวนเดิมอีก
เหมือนเดิม อืมเหมือนเดิม
ก็ต้องต้องเด็ดขาดกับกระบวนการยุติธรรม
เขาคงจะเร่งรัดนะถ้าหากว่าทำแล้วเพื่อจะให้มันเบ็ดเสร็จเด็ดขาดก็อย่าเลือกปฏิบัติก็แล้วกัน
ครับทีนี้มี
แล้วก็ต้องฝาก
ครับ
ผู้ที่ไม่มีที่ทำกินด้วยนะบางทีเราก็ต้องสำรวจนะประชาชนบางกลุ่มเนี่ยอย่างฉันได้รับร้องเรียนมาอำเภอไหนทางเชียงใหม่เนี่ยเป็นตำบลนะนะตำบลหนึ่งนะหมู่บ้านนี้เกิดขึ้นมาประมาณสักร่วมสองร้อยปีละ
ครับ ครับ อืม
มีวัดวาอารามของเก่าเยอะแยะมากมายเป็นหมู่บ้านเก่านะอำเภอหางไหม
ครับ
ตำบลหางหรืออำเภอหางเนี่ยหางดงนะ
ครับ หางดงครับใช่จังหวัดเชียงใหม่
เออ แล้วก็โดนอุทยานไปขีดเส้นทับ
อ่า
ตอนที่ทำเขื่อนภูมิพลเนี่ยนะ
ครับ
แล้วก็ไปขีดเส้นทับแล้วก็เลยกลายเป็นว่าทุกคนที่อยู่ในตำบลนี้
กลายเป็นผู้บุกรุกไป
กลายเป็นผู้บุกรุกไม่มีเอกสารสิทธิ์ทั้งๆที่เขาอยู่กันมาเป็นร้อยปีแล้ว
ครับ
มีวัดวาอารามที่เป็นขึ้นขึ้นทะเบียนเป็นของเก่าแต่กลายเป็นเขตอุทยานไป
ครับ อืมทีนี้ปัญหาอย่างนี้จะทำไงเพราะว่าเขาก็เป็นคนที่ขาดโอกาส
ก็เราก็ต้องไปสำรวจไงทีนี้เจ้าหน้าที่เนี่ยถ้าขี้เกียจสันหลังยาวนะแต่ว่ายุคก่อนๆเนี่ยยอมรับว่าเจ้าหน้าที่ขี้เกียจสันหลังยาวแต่ถ้ายุคนี้ยังมีเจ้าหน้าที่ขี้เกียจสันหลังยาวแบบนั้นอยู่เนี่ยนะคุณดาวพงษ์อย่าเลี้ยงเอาไว้เลย
คือเพราะผมเกรงปัญหาอย่างนี้คือถ้าเอาการตามแผนที่นะไม่ไปดูพื้นที่และสำรวจความเดือดร้อนจริงๆ
อ่าใช่ปกติแล้วการกางแผนที่เนี่ยมันจะต้องไปสำรวจดูในพื้นที่ให้ชัดเจนด้วย
อืม ครับ
ว่าในพื้นที่นั้นเนี่ยมันมีที่มาที่ไปอย่างไรถ้าแต่ถ้ากางใช้ระบบ จี พี เอส นะนะ
ครับ
เอ่อขีดเอาขีดเอาเนี่ยนะวัดเอาน้อยก็โดนอย่างเงี้ย
<laughs> คือมันสามารถขีดได้แหละแต่ถ้าไม่ไปสำรวจจริงๆต้องไปดูว่าหนึ่งเขาอยู่มาก่อนไหม
อืม
แล้วก็คนที่เข้าไปบุกรุกเนี่ย
คือคือเราต้องยอมรับนะว่าการประกาศเส้นแบ่งเส้นศูนย์สูตรหรือเส้นแบ่งเขตเนี่ยเขามีมาก่อนแล้วก็ราชการเขาก็ถือกฎหมายการประกาศเขตนี้มาเก่าก่อน นะมันก็ต้องไปดูว่ามันออกมาปีพศอะไรแต่ว่าไอ้ไอ้พื้นที่ที่กลางล่าสุดเนี่ยมันประมาณปี
ครับ
สองพันห้าร้อยสามสิบ กว่า
ครับ
แต่ว่าหมู่บ้านเนี่ยมันเกิดขึ้นมาประมาณสัก สองพันห้าร้อย อย่างเงี้ย
ครับ ถ้าเกิดก่อนกฎหมายเนี่ยก็ต้องยก
ก็ต้องยกประโยชน์ให้เขาแต่ถ้ามันมาหลังกฎหมายเนี่ยมันก็ควรจะต้องบอกว่าอย่างนั้นก็ไปหาที่อยู่ใหม่
ผลประโยชน์ให้เข้าไป หรือว่าถ้าไปทำในเชิงรีสอร์ททำเป็นธุรกิจอันนี้ก็ไม่ควรเพราะเป็นพื้นที่ป่าอนุรักษ์ใช่ไหมฮะ ถ้าต้องไปดูวัตถุประสงค์ของการใช้พื้นที่เหมือนกัน
มันก็ต้องดูว่าเงื่อนไขเนี่ยบางทีเราต้องยอมรับนะว่าเขาไม่ได้ทำเพราะการบุกรุกแต่ทำเพราะว่าเจ้าหน้าที่ป่าไม้อนุญาต
อืม
เช่นไปการขอเช่าใช้พื้นที่
ครับ
ต้องดูก่อนว่าเขาไปเช่าใช้พื้นที่จากป่าไม้ไหม
อืมการได้สิทธิ์นั้นเป็นยังไงครับผม
หรือว่าไปบุกรุก ถ้าไปเช่าใช้พื้นที่จากป่าไม้แล้วป่าไม้ป่าไม้มี เขาเรียกว่ากรมทรัพย์มีนโยบายที่จะให้ ประชาชนเข้ามาเขาเรียกว่าอะไร ลงทุนในการทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวอย่างนี้เราก็ไม่กล้าไม่อาจที่จะไปก้าวล่วงได้เพราะว่าป่าไม้อนุญาต
ก็ อยู่ที่ว่าสัญญาที่ทำกับหน่วยงานภาครัฐวางไว้ยังไง
ใช่แต่บางทีบางครั้งเนี่ยป่าไม้อนุญาตแค่ห้าไร่แต่มันลุกเข้าไปตั้งยี่สิบไร่อย่างเงี้ย
ส่วนใหญ่จะเป็น
อ่าประมาณนี้ส่วนใหญ่มันจะเป็นประมาณนี้ปลูกบ้านไม่เกินห้าหลังแต่มันลุยเข้าไปสักห้าสิบหลังอย่างเงี้ย
ที่ป่ามันไม่เหมือนที่บ้านคืออยากจะลุกเมื่อไหร่ก็ลุกได้ขยายไปเรื่อยๆ
อืม เออ ก็เอาเป็นว่ามันไม่มีรั้วรอบขอบชิดเนี่ยนะใครอยากจะเห็นว่าตรงไหนมันเหมาะสมมันพอดีทำเลงามก็ถางเข้าไปฟันเข้าไป
อืมอันนี้ก็เป็นเป็นถามว่าถ้าเกิดหลักที่ข้าราชการที่จะไปนำใช้ในการพิจารณาในการชั่งหรือว่าตัดสินใจในปัญหาตรงนี้ก็ต้องพิจารณาอย่างรอบด้านจริงๆ
เออใช่เพราะว่ากระบวนการวิเคราะห์ของสถานการณ์ในการยึดคืนผืนป่าเนี่ยมันจะต้องดูดูชุมชนด้วยว่าเขาตั้งกันมานานขนาดไหน
โดยวันสองวันนี้เห็นบอกว่าจะเข้าไปตรวจสอบในจังหวัดนครราชสีมาแล้วก็จังหวัดปราจีนบุรีซึ่งก็เป็นพื้นที่ที่มีป่า
เออเออ สองจังหวัดนี่มีปัญหามากด้วยเหตุผลว่ามีต้นไม้ที่มีค่ามากๆตอนที่ช่วงที่ฉันไป
ป่า
ไปช่วยน้ำท่วมนะ ตำรวจเนี่ยนายตำรวจยศร้อยตรีนะ ร้อยตรีกับดาบนี่นะพาลูกน้องไปไล่ตัดไม้พยุงอยู่ในป่า